เราจะมาชิมหมูนะคะ ดูจากสภาพแล้วอีฉันไม่กล้าชิมค่ะ แต่เอานะ เรากล้าทำเราก็ต้องกล้าชิม รู้ไหมมันทรมานตอนไหนทรมานตอนได้ชิมทำกับข้าวและชิมเองนี่แหละ มา หนึ่งสองสาม เอาอันนี้ก่อนนะ นี่ค่ะทุกคน อืม หมูนุ่มมากค่ะทุกคน อืม หมูนุ่มมากจริงๆแล้วก็รสชาติกลมกล่อมมากค่ะไม่เค็มเลย อีกสักคำนะคะ ความดูความนุ่มของหมูนะคะ อืม พอนะคะ ครึ่งครึ่งชิ้นก็เกินทนนะคะ หมู ไม่ผ่านวันนี้ เค็มด้วย โคตรเค็มอ่ะแข็ง